นี่มันอยากเข้มบาน ตัวนี้พอดีเลย
โอ้ ปลาลูก
ลานกะ
เยี่ยม
โอ้
เปิดฝาป้าไว้
ดีแต่บ่ตกน้ำพุ่นดีแต่ตกแข่งตก
โอ้นะ
เพิ่มมา
โอ้
โอ้ปลาลุง
เจนนี่ทำ
เจน รถใหญ่มาแล้วรถใหญ่มาแล้ว คือขั้นเดียวพอมีตู้แล้วว่าสองคันขั้นเดียวนะแต่เก่าเนาะ
เดียวเขาไม่เอา
เขาลบไปลบมาชื่อ เจน สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อป้าลุงเด้
ไม่แม่ไม่แม่
อ
มาพี่มาแม่
สบายดีก่อนพบพ่อกับสาวน้อยเจนนี่คือเก่าเด้อป้าลุงเด้
ไปสุกกับพี่บิวได้นะ
อ สบายดีก่อนลูก
เอาพี่ไปชิบงเอ้ยบิวอ่านนะว่าไม่เปิดนะมา
หืม
ปัง
สบายดีป้าลุ
มาเบิ่งบิวร้องเพลงนะลูกใส่บิวคนได้บิวเลยลูกโอ้บิวร้องเพลงเนาะ
ง สบายดีก่อนสบายดีก่อน
สบายดีสบายดีสบายดีกัน
สบายดีป้าลุงเออ
นะเอ้ยบิวเนี่ยเอ้ยบิว
พบพ่อกับสาวน้อยเจนนี่อีกแล้วป้าลุง
เนี่ยเอ้ยบิวนาว่าเฉยยาวสอดหนึ่ง
เพิ่นหนาวเช้านี้หนาวเฮาหนาวเฮาหนาวอยู่ไอ้ส่งขายาวเสือแขนยาวอะ ใช่บิวได้จื้อบ่ใช่บิวคนใด
ใช่บิว
ใช่บิวดีเลย
บิวไปโรงเรียนลูก
อันนี้กับปีหน้าก็ส่งไปโรงเรียนนี่ก็ได้
โรงเรียน
<laughs> ไปบ่เจน
นะบิวแต้มดอกกุหลาบได้หนึ่ง
เฮ้ย บังดูบังดูป้าผู้บ่าวไปบ่
ได้หมากนะหมากเจ็ด หมากแปด หมากแปด หมากแปดหมากแปดเจ็ด เก้า
ยังบิวได้ไหมยังเห็นบ่
เก้า แปด
เอาเพิ่นส่งเขากลุ่มหมดทุกคนเลยบ่
แปด เจ็ด เก้า
พอใบเพิ่นบ่ใช่สีเขียวเด้
เก้า
เนาะ ใบออกมาบ่ใช่สีเขียว
เก้า เก้าเอ้ยบีกับเก้าโอ้ยบีเฮ็ดบ่เก่งไง
เอ อไอ้บิวบ่ได้มาคลิปเลยผู้บิวดิ
บ่ยังตึงอยู่ แปด แปดนี่นะ แปดนี่อาจจะ
ใบต้องใช้สีเขียวเด้
เสื้อกับเก้า ดอกมันต้องสีแดงสิ มาหก
เจนได้เจนไปเฮียนเจนที่ได้มักยังเจนนี่ได้มักชูนจักอันนี้ ว่าเจน แม่นบ่ได้มักชูนบ่
บิวบิวบิว
บิวดี้ เกเกเกว่าง่ายอยู่เช้านี่
เก่งลูกเก่งบิวเก่ง
มัดผมให้กับบ่ได้นั่นเด้แต่เก่ามีตู้ให้มีตู้มัดให้ว่า นี่มัดผมไปร่างมากะ นุ่งเสื้อนุ่งแพรบ่ได้อันนั้น
เขียนตา
ง่ายอยู่เช้านี่
เนี่ยบิวดิบิวเฮียนเนี่ย มาใส่เน็กไทบ่
บิว เอ้ยบิว
เน็กไท มาเก้าลงมาเก้า
ปีหน้าอยู่ดีไปโรงเรียนนะปีหน้านี่ เจนก็ไปบ่เจนไปโรงเรียนบ่เจน เจนไปเดี๋ยวโอ้เงียบเลยบัดนี้หั่น บ่เจน
เบิ้งใช่เบิ้งเออวิร้องเพลงนี่
ใช้คนในบิวนะจื้อบ่หลายคนแท้นี่
บิวเลย นะบิว
เอา หั่น ใช้บิวคนไหน พี่เนาะพุ่นเนาะ นั่งมอกอยู่พุ่น
น้องเอ้ยอย่าให้ไอแอลอะไรร้องเพลงเลย
เจนห้องเป็นบ่เจน
เพลงเรียนบ่
ห้องเพลงบ่ลูก ตบมือซ้ำเซ
หลายคนได้ฟังแบบ
ย บ่อยากเข้าใจเนาะเสียงหลายคนโพด ชื่อบิวเด้อลูก
บิวเขา
หึ
บิว นี่บิวไอบิวไอบิวกินน้องไม้บานหมูจ้า ไอบิว
มักคลาบิวป้าพอเราติดทนบ่เจน ชามชองมือได้ยังบ่ออกอยู่ <laughs> ช่วยหน้าล้างหน้าก็ยังบ่ออกอยู่ พอลีและมือแรงนี่แต้มอีกกุ้มเลยบัดนี้
อาทิตย์หนึ่งที
<laughs> อ่า
เวลาจะไปทำอะไรอย่างนี้ด้วยแกล้งให้ได้คน
อืม มีหยังเห็นหยังให้มือหยัง อืม
พูดไปอ่ะ เบิดแล้วเบิดแล้ว
ไม่อ้วนบ่ได้มาสองมือแล้วพี่น้องเอ้ย ไม่อ้วนไม่ใช่เจน
ใจบุญเลยอ๋อ ใจบุญเลย
บืนหิงสมอยเจ็ดได้ติ เมื่อดินบุญว่าเจนอื่นนี่ ฮะ หมอปุ้ม นอนนอนนอนจะแม่มใช่แม่มตัวนะ ใช่แม่มพอกินนี่นะ
เออ
ไปเหยียบแข้งหมู
ขึ้นมาเสียเนาะขายหมักมากนะ
เฮ้ย
เนี่ยเพื่อนตัว
วืดเปิดห้านคือเก่าว่าเจน เปิดคือเก่าเนาะ ว่าเจน
วันนี้วันหลัง
เจนเอ้ย เปิดเหมือนเดิมไหม ฮี
ที่ก็สิเป็นแต่ชีเชียมวนคือไก่อยู่เนาะ
กันไหนไม่เห็นคนในบทกับบ่มีนะ
เรื่องว่าคนลงไปนั่นดิ
นี่มีแต่คนลง
ตุ่มลงโฮมกัน
โม่ลงหยังชื่อนะ
ที่แล้วกุ้งงกุ้งไก่ นี่ชักจุบนี่คนเป็นไข่นี่ชักบ่
กินปีโป้ชามอันผู้
เออ เออเจ็บนี่เจ็บมือนี่นี่นี่ชักตีนเจ้าตะกี้นะเห็นบ่ นี่ชักตีนน้อยนี่ชักตีนนี่น้อยนี่คุณนะ
<laughs>
น่ะเอ้ยชักจุกนี่
นิดหน่อยเป็นแห้งลำบากเนาะเขาบ่จักทีบหยังไงนะแบบเพื่อสิแทงสิหยังได้เพื่อสิแทงยาได้มันง่าย
เอ้ยเจ็บ
ผุนป้าเนี่ยกินมากินได้พุ่นน่ะ
ปะยังมา
ป้าเนี่ยกินมากินข้าวแล้ว กินข้าวกับปิ้ง ไปกินข้าวแล้วป้าป้า ใช้มีตู้แล้วบ่อยากบ่ กินเลยแล้วกินกับหยัง
เอองามแท้เงินนี่ มีวาสนาแล่นเพิ่นอีกบ่นี่
เท่าไรจักบาท
เขาสบายบอกว่าเด็บเด็บแข็งเนี่ย
เออ
เขามันแข็งแห้งเด็บของเธอแข็งเด็บ
มันต้องเฮิงๆเลยป้ามันเป็นน้ำแข็งเด้
ป้าเอาแต่ปลา
3 บาท
3 บาทปุ๊บ
โอ้ยขนาดบาทหนึ่งก็ยังบ่มีปัญญาหรอก
เอองามเลยเนาะ
เอาแม่จัดแม่
ชื่อให้แน่
<laughs> จัดแม่เจน จัดให้แม่ไหวดู
ชื่อให้แน่เจ๊นะบ่นี่เอาบ่นี่
ฮะ ท้องท้อง
เอาใส่แขนลูกใส่แขนเลยใส่ทองงามเลย
เออแขนใช้แขนบ่ลูกบ่โอ้ โอ้จักบาทน่ะใช้แขนเจนี่3 บาทเจ้าหุ่มพี่เลยไปจักนี่ นี่นะของแม่ก็มีนี่โอ้นี่นี่นี่
จักเคยจักกระทอง
เออแบบนี้แบบนี้
งามบ่ลูกบ่โอ้ยด่าได้ตัวไหนด่าได้ตัวไหน
ชี้ดูชี้ดูชี้เอองาม
เอาตัวนี้
งามบอกให้พอเตียงชื่อให้เด้อ
ใช้แขนนี่ด่าเลยมาดูมึงนี่ เอาตัวไหนตัวไหนอู้งามแท้นี่
มีเงินชื่อของเขาอยู่บ่ปะลุงเอ้ยทองทองแท่งแท่งนี่
บาทได้70,000
<laughs> เดือมเดือมเดียมมันโมนี่ หนึ่งเดืองหนึ่งเดียงนี่ เพื่อจะได้บาทหนึ่งก็ไม่ง่าย
นางท่องกัน ต้องงามเลย
แล้วแล้วกัน บ่ได้แค่น้ำมันน้ำเมืองบนดอก
ขนาดสิไปเปลี่ยนมันขาดยังไม่กล้าไปเปลี่ยนเลย
เอ้าขนาดอันชื่อแต่ข้าวตะกี้ขนาดไปเปลี่ยนนี่ชื่อก็ยังบ่แม่นง่าย ชื่อใหม่แล้วแล้วยิ่งขึ้นช่ำมื้อนี้ เห็นเขาโพสต์ลงยิ่งขึ้นพี่นางมื้อนี้อันเงินกี่เห็นหันคำเจนางมันโพสต์ลง49 ล้านเกือบ50 ล้านแล้ว
49 ล้านกับมา70,000นะจ๊ะ
เกือบพุ่นแล้ว49 ล้านปลายได้49 ล้าน5 แสนได้ เกือบอันที่เขา50 ล้านได้
ไปชื่อเป็น10 ล้านไปขายรอดติ
มีบ่ไอ้ตาของเก่าของแก่นั่น ไปเอามาเนี่ยเป็นยังกำหลกกำไรวันนั้น <laughs> ยันว่ามีของเก่าของแก่แต่ข้าวละหมื่นสองหมื่นนี่ว่า
ยังอยู่หันนะมันเห็นยังอยู่หันหรือปะ
ที่นี่นะนี่นะ
เอามูลมรดกมาขายดู ขายเอากำไรดู
นี่อ่ะ โอ้ โอ้อีห่า
เท่าไหร
อีก150เป็น 70,000
ไปจัด ไปจัดดู
แล้วอีก50 บาทเนาะ
ไปจัดดูสิขอใช้นี่ <laughs> ออกงงออกงานเนาะขอใช้แล้ว <laughs> เออขอใช้แน่เพราะว่า
ตอนตะกี้
ดึงเดืองดึงเดียงน้ำบ้านน้ำเมืองผู้ว่า
ตอนมันถูกตอนมันราคา2-3 หมื่นแบบมีเงินแบบนี้
เดี๋ยวนี้นะจ๊ะ
เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีเงิน ไม่ได้สิค้าเอากำไรแบบนี้ เอ้ย
<laughs> ตะกี้ว่ามีเงินได้ใช่ป่ะหมื่นถึงหมื่นบ่มีเงินเดี๋ยวนี้ได้ฉัน
นี่มาบุมีเดี๋ยวนี้ดิ
จักเพิ่นถิ่มใช่บ่
แต่ตอนนั้นมัน
ตามแม่มเพิ่นน่ะเอาข่อยเอาให้กินนี่ลงพุ่นคือเก่าจ้ะ เงินตกผู้ใดผ้าผู้ใด
มานะ
สิใช่จ้ะ
ดูนี่มาอยู่
คือเอาให้กินนี่
มาเลยค่ะ
มันกินยังได้กินนี่นะไป
เอ้าเฮาเยินให้กินนี่ได้จักไปถิ่มใช่ พี่บ่ทั้งกุ๊บทั้งกิ๊บพี่บ่
เออแม่นจักไป
ผู้น่ะเอานี่เอา ไผถิ่มนี่ถิ่มเป็นหยังอันนี่ ถิ่มอยู่ใช้
ถูกก่อน
ขอบใจ เออ เฮ้ยกินในเลิกถิ่มรอด เอ้ยจอมหยุดนี่กินบ่กินข้าวเดี๋ยวมันท่านได้กินข้าวอยากมื้อนี้บ่ กินบ่กับปิ้งไก่นี่เจน นี่ป้าได้ปิ้งไก่นี่
ปิ้งไก่แล้วก็ปลาอัน แม่นั่งดีว่าเบ็ดอยู่ป่า เบ็ดสามเทื่อเขายังแข็งเอาแต่ปลามากินมัน
นี่หยังวะ
สุกปะแปะ
จำปาสมปะแปะ
ขัวเรียบร้อยแล้ว
นี่พี่นาง นี่ไง <laughs> เห็นบ่
ขอยว่าไก่บ้านเนาะอันไก่นั่นเนาะไก่พันธุ์นะปะ ไก่พันธุ์เตี้ยเนาะ ขาเนี่ยสั่น
จะต่อสิ
ตีนเตี้ยๆสิติเฮ็ดชีโตโต้จ้ะ
พอต้องดีว่าไก่
เจนมากินข้าวน้ำป้ามา
เริ่มมาเด้อ
แนวกินก็บ่ได้ยากป้าลุงเอ้ย
ชมปะแปะมาเด้อ
เพิ่นมีแนวกินกะ
ชมปะแปะปิ้งไก่
ขะลำ กินหยัง กินแนวแห้งๆ โอเค คุยตำหุ่งให้เจนเนาะ
มืดบ่ต่ำมึงกิน ไม่ได้ใส่ท้องต่ำนั่นก็เบิด
มาเด้อกินข้าวเด้อเจน มาเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเที่ยง
เอากันเบิดเลย
ข้าวน้ำกัน
นี่ก็สม
ขามไปมะขาม กินแบบง่ายๆแกงน้ำไหม้เด้เนาะ
อันนั้น
สุดถ้วยสุดถ้วย
เขาแต่งหน้าเป็นอันนะจะไปแต่เขาแต่งหน้าคืองามเนาะ
ไป
ติดแต่
ก็สวยอยู่แล้ว
แต่อันนั้นผู้แต่งหน้านี่ว่าอยู่ชิโน่จะอยู่หม่องไรบ่เจ้าเคยเห็นบ่
เข้ากับ
ถามนะ ถามเราอยู่
ชักคงชักอันนั้นให้คงเฮ็ดคิ้วต่อคนตรงคนตาก็ได้ หาชิโน่แล้วก็มา
ห่านเจ้าอยู่แถวใดอย่าถามเราสิเนาะ
แล้วก็บอกคนดิ แม่น้ำมือบ้าง ปวดได้กินนะ
ตัวดิบก็แซ่บอยู่ปะ
เนี่ย
ซอยหันใส่น้ำมาซอยหัวไข่ใส่อีกเลย อยู่ได้ให้หยำแซ่บ
อย่างเงี้ยพออึบๆไปสิ
ใส่มะเขือเอิกมะเขือมะเขือคืนได้ แซ่บแซ่บ
จ้าเอ๋ สบายดีป่ะลุง มื้อนี้กับบุญเดือนสามพี่น้องเอ้ย บุญประจำปีประจำบ้าน
แซ่บ
ยกคนเข่า แต่ว่าเงียบๆปีนี้ มีคนในกองบุญ <laughs> บ่ได้ไปโม่บุญโม่หยังปกติ
ป้าปองให้
แม่นมื้อนี้ได้โม่บุญเนาะ
ได้เพื่อจะกินยังไง ปกติก็มื้อนี้ได้มื้อ
เจ้าสิกินบ่
บ่เอาในมันมาปะใน
ในมันทงเสือป้าเก็บกรอบนึง
ในมันฝึกที่สวนเลย
อ่ะลูกอ่ะ อ่ะ
เดี๋ยวมันออก
ไม่ใช่นะ
เดี๋ยวบอกที่เรียกว่า ไปกินข้าวเลย
เด้อเด้อ
ข้าวเด้อ
ปิ้งไก่ใบมะขาม
กับใบมะขามปิ้งไก่ มีหยังดอกกินแบบง่าย
ไปหาแม่ยังกินข้าว
ไปหาขึ้นห้านใหม่นำกันเด้อเบิดทุกคนเลยพอลูก
ทานไหม
มื้ออื่นไปทำไปพูดนำกัน
อืมอ่ะ
ไปเด้อ เบิดทุกคนนี่แหละ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ออกตลาดก่อน
เออ
ไปเท่าไหร่
ๆเอาบ่
เอาแล้วบ่ เอาแล้ว
เป็นถุงบืนให้อ่ะ
เพ่เพ่เพ่โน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 
เขาพูดอยากกินแม่น่ะ
เนี่ยผู้รักผู้บ่าวเจ๊ ที่แบบไม่อ้วนมันใช่ไหม
ยังบ่มาบ่เลย
บ่มาทำเลย
จำให้ยังเป็นอยู่
ปุ่มมัน จนบ่เห็นหาแล้ว ผม ก็ยืนถ่าจนเมื่อยแล้วจูเหียนะมาเอาโลนึงเพราะว่า
เขากินแห้วเลยเดียวเลยกินจังเลย
เอาโลนึงแล้วเราก็เอาโลนึงพอดีเราเห็นข่อยอ่ะ
โอ้โหหวาน
เอา รอเงินให้เราเลย จูเหียแน่เอาค่ะ
ฮอดบ่โล
ใช่แล้วคือว่าจะว่าคือจะว่าแล้วบ่ให้เบิ่งแต่สั่ง
เรา บอกว่าโลกะโลเนาะคนหุ่มมัน
บ่ได้เงิน
แล้วขายจนเป็นวิ่ง เอาขายผู้เดียวเลยเด้ บุจักพักบุจักผู้ช่างเนาะ
เงินตัวนี้แช่กูปิ้งเข้ามา ตัวนี้มันอยากเข้มหวาน ตัวนี้พอดีเลย
โอ้ ปลาลูก
ลามอย่า
เยี่ยม
เปิดฝาป้าไว้
ดีแต่บนโต๊ะกังหุ่นดีโต๊ะแขกโต๊ะ พระมา
ฮุบกันเด้อ ฮุบกันเด้อ
โอ้ป้าดุง
ว่า เจนนี่ทำถ้วยปิ้นเลย เกิดอะไรขึ้น
นี่ไง
แน่แน่ได้ตัวเฮ็ดนี่เฮ็ดของป้านี่ป้ากินอยู่นี่
ตามมึงชิมเลย
เห็นว่ามันคืออะไรอ่ะ
เห็นได้ป่ะนี่ ไผดื้อป่ะนี่ไผดื้อ
ขอโทษเด้อ
ยกมือขึ้นยกมือขึ้นไผดื้อ
ขอโทษขอโทษ
ขอโทษขอโทษนมมือ
น้องมือขอโทษน้องมือขอโทษ
นมมือ
ขอโทษดิ
ให้เฮ็ดตัวได้เฮ็ดเอา
เลือกปุ่มดีจะบอกมามันปิ้นพอดีปิ้นให้กระตุก
เข้าใจ
มีอย่าง
บอกประตูตัวเด้อ
ไผดื้อไผดื้อ
หน้ามันสารส่งของเมื่อไหร่
มึงเอาคนมาอีกมึงเนี่ย เอานั่งมันสินั่งได้บ่เอา นั่งดู ไผดื้อ ยกมือขึ้นดู
มันจะขายยังบอกปะ
ห่านใช้ห่านที่ว่าตัวนกเอาบ่
ตัวนกมันบ่ เปิดห้างตัวนกดิ
เอามันสิลงเอามันเอา
เออใจกล้องกันไหน เฮ็ดได้
บ๊ายบาย
ฮัลโหล ฮัลโหล
พี่เป็นจ้าเอพี่
เฮาหิเฮาหิฮัง
มายืนพี่มายืนพี่
เฮ้ย
มายืนพี่ลูก
กล้องเริ่มมันมั่วอยู่นะ
มายืนพี่มายืนพี่
สาธิตแบบได้เช้า
เพิ่นขึ้นช่องโชว์ภาพนะพี่นางเพิ่นฮัลโหลเลยบ่เปิดได้เกลือละบ่ไปเปิดเพิ่น ลูกปัง
งูใหญ่ไปแล้วงูใหญ่ไปแล้ว
ว่ะ เพิ่นสิว่าถิ่มลงน่ะมันตกแล้วเดี๋ยวเฮ็ดสิได้
ย่านบ่ ย่านบ่ บ่แก้ก็ยาไว้ป้าบ่กินได้มาที่กินชมไปมันทาง
แห
เจ้าว่า ให้แม่ไปก็ได้
ม
มันสิขอบเราส่งไง
อันตรายแท้
เบิ่ง ไป ไป
ไม่ไปไม่ให้หรอกเพลง
เอาน้ำไปเอาน้ำมันมากินนะ
เขาเพลงอยู่ละเขาเพลงใหญ่อยู่
เอาน้ำมันมากินนะ
เอาน้ำไปดูไป
เฮ้ย
เอาน้ำเด้อ
น้ำแม่กินเด้อเก้อ
เฮ้ยเหรอวะ
พูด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 น้ำไปพูดบ่แล้วนี่บ่แล้วพูดปลาไหม
ยิ้มได้ไหม
เอาไหมลูก พ่นพ่นเดี๋ยว ไปจกเอา เดี๋ยวไปเข้าของนั่นเด้อมันหนีบตีนเด้อ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนโอ้ย พี่เข้านี่
ด่านไปเฮ็ด จำน้ำมันกระตุกเด้อพี่น้อง
สุดยอดร้านก็ได้
เอามาให้แม่ลูกเอาหนึ่ง
ร้านเขาเฮ็ด
ไปหอดแล้วบอกมา โอ้
ไปแบบไรนี่ไปแล้วบ่เอา เขาห้องมาไปแบบไร
แต่ โล เด้อ
เอาเงินส่งตาแบบไรจังตีนะเงินส่งตาแบบไรส่งตาช่างเงินส่งตาลัก
โอ
เนี่ยนะดึบละ
้ โอ้ เอาลมบัดนี้เอาเห็นได้บัดนี้ ลุกขึ้นมาเลย
สิมุกบ่ปานถ้ามุกสิไปตัดต่อมา ถามได้ว่าจะสิมุกบ่ปลา
มันปลาได้ทั้งว่าอะไร
ไม่ยังลูกไม่ยัง
ตัดตองมาให้อย่ามาบังคับมันมีแหละ ทำมุกก็บ่ได้
เออยิกกัน ลุกขึ้นลุกขึ้น โอ้โยโย
บอก ว่าเราจะมามุกปลาหน่อยก็ได้เหรอ
มุกปลาน้อยก็ได้ป้าถามมุกปลาน้อยได้สิไปเอาโตมาให้ มันเป็นปลาแล้วนะ พอแล้วนะ เอา
ไปแม่ปลาหน้ามากินนะ โอ้ใส่ปลาย้อนเลย ไปเอาไอ้บิวเลยสิเด้อ
อ๋อ อืม
ไปเอาไอ้บิวป้าเด้อ
ถ้าได้นอนได้มีละ มันสินอนชุกเมนไปได้ไงเนี่ย
เด้อ แม่ไปเอาไอ้บิว
ประตูยังบ่มาเนาะ
ไปเด้อ
ถึงเนาะ
จะถามยังเนาะ
มันหลายคนเนาะ
คือมาถามเลยใช่เนาะตอนนั้นก็มาถามชัมมโนตอนนั้นก็ ตอนนั้นช่วงเขาไปเล่าไม่ดิ
อย่าเป็นเฮ็ดได้ดิอันบ่อันแบบว่าบ่
เป็นคนตกหล่นบ่
ไปแถลงข่าวบ่ <laughs> มาสอบถามไปแถลงข่าวคนเท่านั้นคนเท่านี้คนบ่ เฮ็ด
มาไปแม่ไปกินกับข้าว
เจน
แม่
นั่ง
เป็นเชนมันเรียกแม่มันชื่อ
บอกมันชื่อคือนี่
พอแล้วแต่
มันปวดเชนกล้วย มาพี่มาพี่มาให้ป้ากินได้ไหม
หมักไงเลยเนาะ
ซื้อประตูมากินอย่างอื่นยังกินกินแกก็มะขาม
อ่ะกินก็เขียวไป
ไก่ต้องดื่มก็เอา
ใช้รถได้ใช้รถเจนนี่ใช้รถนะ
ใช่รถแล้วลูก
เอามาพี่ เอามาคอนี่ลูกละคอ
หุ่นสลา
ให้แม่ไป
นี่
ก็
กินไหม
คอนี่คอนี่ น้ำเห็ดยางแตกไว้นั่นเดียว
อืม เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวหน่อยนี่
ไปเด้องูใหญ่มาครบเด้อ งูใหญ่อ้าปากนะฮะ
โอ้
เป็นนี่ บิวเกิดยังบ่โทษเจนนี่เกิดจอกกับบ่มีหรอ ไม่โทษบิวเกิดยังบ่โทษเจนนี่เกิดมาเป็นรอบสอง เจนนี่เกิดมาจอกกับบ่มีเจนนี่ก็แตก
เป็นจะเงินเนี่ยเราจอกยางนะมันไก่ไหม
โทรศัพท์แม่โทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์บักปุ๊เกือบเกือบเกือบ
เออ อันรอบท้ายเนี่ยเขาเห็นยังชามันอันนี้สีเหลืองกับสีแดงจอกอ่ะ
เอาไปใส่ลำโพงมั่ว
ไม่เบา
ไม่ต้องพูดเจนนี่อ่ะ ไม่ต้องพูด
ใจน้ำพุพ่อน ได้สุดกะลามแล้วประดินขี้ดินชงดีใจกระทิมเด้
มียังสิ
ถือทางกระยาก็ไปจูดไพ่กับบ่เห็นเลย ตัวดื้อ
ตัว คันมันเฮียยังอยู่ไปดินกินชงดินใช่มันต้องเฮ็ดไปตัว
เอาแบบว่ามันเปื้อนนะก็กวดได้กระทิงยาได้ไปเลยเนาะ
อืม
นอนเลย
เอานอนไป
ไปนอนไปนอนไป
เอาปากโค้งบ่นี่
แม่นยะ
เบิ่งว่าเบิ่ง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 ฮะ มาเขียวโอ้แพงแพงแพง ไปเห็ดไปเห็ด
ไปเห็ดสิอยู่ไปเห็ด
ได้กว่า อ่ะปลาลุงนี่อ่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายกัน
บ๊ายบายไปลูกบ๊ายบายจีนี่ไปนอนกันเด้อ
จุ๊บจุ๊บ
อ๋อไป
ใช้แม่มันไม่ใช่ แม่ไม่ใช่
จักใส่กินกินนี่ หาเลยจำแม่ม โจมไปใช้หินหันนะ
เออ เออแม่ใส่ให้กัน
อืม
ใส่กันเด้อ เฮ้ย ใส่บ่ได้
ยังมีทีด้านนะคือจิกจิก ทีด้าน
โอ้
จะแผ่นอะไรนะเว้ยทำชื่อหรือว่าแผ่นอะไร
มึงอ่ะมึงไม่ใช่
มันชื่อแผ่นอะไรนะ
โอ้แล้วเขาไปถาม
จัก ไม่ยังละ ก้อนยังกระดาษละ
นี่เด้ไข่ปู
แต่กูไม่ใช่
น้ำข้าวกินอะไรป่ะเดี๋ยวดินดึกมา
เออ ไม่อยากเชื่อมากินคือพอดีมีสีชมพูเชื่อมาเก่ามีสีชมพู
ไปเลยงามเลยดิ
เออมันไปยังไง
นอนไหม
ไปอิ่มไปเด้อปะดุงเด้อบัดนี้ร้านข่อยก็นอนเดี๋ยวเงียบบัดนี้สงบสติอารมณ์ <laughs> ไปบ๊ายบายบ๊ายบายปะลุงบ๊ายบายไปเด้อปะลุงเด้อเจนี่สินอนเด้อบัดนี้เด้อ
บ่ายโมงอ่ะ
ในเวลานอนแล้ว